แฟนอะไรกัน
ขอตัวก่อนนะคะ
<laughs> เจ็บกระดองใจ น้องบี
นั่งนั่งนั่ง
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะคู่มั่นฉันนะ
คู่มั่นเหรอ ผมรู้นะที่คุณต้องแต่งงานก็เพราะว่าแม่บังคับ
คุณ รู้ได้ยังไงอ่ะ
เรื่องนั้นนะมันไม่สำคัญหรอกเรื่องที่สำคัญตอนเนี้ยคือเราสองคนต้องสลับกลับไปร่างเดิมให้ได้
โอ๊ยแล้วจะสลับร่างเดิมยังไงอ่ะ
หรือว่า ถ้าพูดว่าจะเครซี่พร้อมกับเพศตรงข้ามจะสามารถสลับร่างกันได้โอ้ จะบ้าหรือเปล่าแค่พูดคำคำเดียวถึงกับสลับร่างกันเลยเหรอ จะเครซี่
จะเครซี่ งั้น ถ้าเราพูดคำนั้นพร้อมกัน เราก็สามารถสลับร่างคืนได้แล้วดิ
ลองเลยไหม